ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้เราก็จะมาสอนปั๊มยอดไลค์ใน Facebook กันนั่นเองนะคะก็สำหรับใครนะคะที่จะทำตามก็จะแนะนำนะคะให้เปิดโพสต์หรือโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลย ไม่งั้นทุกยอดที่เราทำรายการก็จะไม่อัพขึ้นมาให้เรากันนั่นเองนะคะ และในขั้นตอนแรกให้คุณผู้ชมนะคะคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้เข้ามาเพื่อสมัครใช้งาน และลงทะเบียนฟรีกันก่อนได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ SPESMM นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็คลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆลงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสำหรับใครที่มีบัญชี Google Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกไปลงทะเบียนกันที่ปุ่ม Google ที่ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาคลิกที่ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้ก็ให้เราคลิกไปที่ Facebook กันเลย จากนั้นนะคะให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ และในส่วนของบริการก็จะมีหลากหลายบริการให้เราได้เลือกกันมากมายเลย ก็จะมีการแจ้ง rate ราคาการรับประกันความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เราได้เลือกนะคะ แล้วก็เลือก rate ที่ต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของคำอธิบายนะคะ เมื่อเราเลือกบริการนั้นๆลงไปแล้ว ก็จะแจ้งคำอธิบายของบริการที่เราได้เลือกไปกันนั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของลิงก์เราก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน เมื่อเราเลือกโพสต์ที่ต้องการเพิ่มไลค์กันแล้ว ก็กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบน จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ในช่องหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ในส่วนของจำนวนต้องการเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปได้เลย เดี๋ยววันนี้จะลองเพิ่มสัก200ไลค์ไปเลยแล้วกันนะคะ ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ 5 บาทกว่าๆเท่านั้นเอง จากนั้นเราก็กดคำว่าส่งหรือสั่งซื้อได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติม ก็คลิกไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเจอสถานะขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านข้างนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าบริการ บริการต่างๆ แล้วก็ลิงก์ที่เราได้กดทำรายการไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ส่วนหมายเลขตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็คลิกไปที่เมนูเติมเงินได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีทั้งหมด 2 ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code และ True Money Wallet นั่นเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการที่ต้องการกันได้เลย แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ ชอบเว็บไซต์นี้นะคะ ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆและลองเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันด้วย แล้วก็คลิกไปที่แนะนำเพื่อนกันได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาเราให้เรากดคัดลอกลิงก์ จากนั้นเราก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้ทุกช่องทางกันเลย เมื่อมีการลงทะเบียนหรือสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% ด้วยกันนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในการเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ ต้องการจะแจ้งหรือว่าติดต่อแอดมินนะคะ แล้วก็คลิกไปที่เมนูตัวช่วยเหลือตรงนี้กันเลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการจะกรอกเป็นข้อความหรือจะแนบรูปภาพนะคะ เราก็มากรอกข้อความตรงกล่องข้อความด้านล่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแนบรูปภาพได้ที่ Attach File แล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไปตรง Order ID กันด้วย จากนั้นเราก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ไม่ต้องการทำตามขั้นตอนนี้ให้ยุ่งยากนะคะ ก็คลิกไปที่ LINE แอดด้านข้างตรงนี้ หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปไลน์ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ แอดมินก็พร้อม support ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็จะพาทุกคนกลับไปที่หน้า Facebook กันเลย จากนั้นให้เรามา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อดูยอดไลค์ที่เราเพิ่มไปกัน ค่ะแล้วตอนนี้นะคะยอดไลค์ของเราก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมยอดนะคะก็ขึ้นมาเกินจำนวนที่เราได้เลือกไปด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เพราะทางเว็บไซต์ก็ชอบใจดีแถมให้เรากันอีกด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาลองสมัครใช้งาน แล้วก็เข้ามาดูบริการกันได้เลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตารวมๆของเว็บไซต์ SCESMM นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ